ครับ สวัสดีครับ โอ้ พอดี ตื่นเช้ามา มาพ้อสมาชิกใหม่ครับ ได้งัวน้อยออกลูกใหม่ครับ ตื่นขึ้นมาก็แล่นแล้วพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้สิกินน่องงัวบ่นะครับ โอ้ กำลังจะออก มาเบิ่งน่องงัวนะครับ หรือคนไทยเขาเอิ้นว่า <coughs> รกเนาะ รกวัวนะครับ เพิ่นกำลังจะออกครับ ไปลูกไป นี่แหละครับ คนอีสานเฮามากินครับ เอ้า นี่สมาชิกใหม่ครับ ตัวเล็กนี่ แม่เพิ่นอยู่พุ้นครับ นี่ตัวเล็กนะครับ ตัวผู้ สิตั้งชื่อจั่งใดดีเฮ้อ ตั้งช่วยด้วยครับ ตั้งชื่อซอยหน่อยครับ เอา ตัวผู้ครับ ตัวผู้ สมบูรณ์ดีครับ เป็นวัวผู้สมบูรณ์ดี ผู้เพิ่นไปหาแม่เพิ่นแล้วครับเพิ่น คนบ้านเฮาเพิ่นมักตัวครับ น่องงัว นี่แหละครับ เพิ่นเอิ้นว่าน่องวัวนะครับ ประมาณนี้ครับ เพิ่นลากไปแล้วครับ ถ้าเฮาบ่มาเฝ้าเอานี่ แม่เพิ่นจะกินเลยแหละครับ กินรกงัวครับ กินน่องงัวนี่แหละ เบิ่งบรรยากาศในสวนครับ อันนี้คอกครับ เฮ็ดคอกไว้อยู่ในป่าปาล์มนะครับ ยามมูลเพิ่นหรือว่าขี้เพิ่นมันแห้งมันไหลมากดต้นปาล์มก็สิใหญ่ครับ นู่นครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับ สมาชิกใหม่ของเรา แม่เพิ่นก็งัวพื้นบ้านนี่แหละครับ งัวไทย ไทยนี่แหละครับ สูงประมาณ 120 นะครับ สูงประมาณ 120 นี่แหละ เอามาทีแรก โอ้ จ้อยๆ ครับแม่เพิ่น แต่มาอยู่กับผมก็โอเค สมบูรณ์ขึ้นนะครับ หางยาวนะครับ หางเพิ่นนี่ อู้ หางงามหลายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเอาออกไปทุ่งนาพุ้นละครับ